เป็นยังไงล่ะ ในที่สุดก็หนีออกนอกประเทศ แม่ทิด The icon Laos มีเงินตั้งหลายพันล้าน สบาย เจ้าหน้าที่ลาวทำอะไรได้ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่ง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว รวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนหนึ่งครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องมีความคิดเห็นจังใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเป็นยังไงล่ะสังคมลาว อยู่กันแบบเงียบๆนักเสียหายกันเต็มไปหมดนะครับ ล่าสุดนะครับอ่าแม่ทิด อ่าเรียกตัวเองว่าแม่อีกแล้ว อ่าแม่ทิด The icon Laos เนี่ยหนีออกนอกประเทศแล้วนะ อ่ามีข่าวรายงานแล้วก็หลายๆเพจ ก็มีการแชร์กัน อันนี้คือเป็นทีมแม่เลยนะ เป็นตัวแทนใหญ่ The icon อ่า ในสปปลาว อ่าโพสต์อวดร่ำอวดรวยอยู่ในต่างประเทศสบายนะครับ ผมอยากให้พี่น้องสังเกตคลิปนี้นะอ่าโทษทีนะครับภาพนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ อ่าเห็นไหมครับ แบ็กกราวด์ข้างหลังนะครับผมคนไม่ใช่น้อยๆนะครับอ่าอยู่ในสปปลาวเห็นไหมครับ The icon Laos เป็นยังไงล่ะ คนลาวเนี่ย อ่าไม่กล้าแจ้งความเป็นคนยังไงครับขี้อาย กลัวคนอื่นเขาซ้ำเติมไงว่าเสียหายโดนหลอกเสียโง่ บางทีก็ไม่อยากมีเรื่องมีราว อ่าสาเหตุมันมาจากหลายปัจจัยนะครับอ่าเดี๋ยวลองไปฟัง คนลาวคนหนึ่งที่เขาเรียกร้องให้ผู้เสียหายเนี่ย รวมตัวกันออกมาแจ้งความ อย่าเงียบ นะครับอย่าเงียบ โอเคฟังนะครับ
เจ้าหน้าที่คือบ่เฮ็ดหยังต้องไปแจ้งหน่วยงานใดคันแม่นอยู่ไทยข้างบ้านจับได้แล้วเป็นหยังเจ้าหน้าที่คือบ่เฮ็ดเวียกอ่านี่เป็นคำถามที่ว่ามันการแจ้งแนวใดเฮ็ดแนวใดหลายคนถามมาคอมเมนต์มาเป็นร้อยแล้วก็อินบ็อกซ์มาบักหลาย สอบถามทนายและก็เจ้าหน้าที่ที่รู้จักแล้วนะว่าคดีในลักษณะนี้บ่ว่าการฉ้อโกงเศรษฐกิจบริษัทต่างๆ ตั๋วยั่วหลอกลวงการเงินมีต่างๆนี่นะต้องมีการไปแจ้งโดยด่วนอีแท้เพิ่นแนะนำว่าให้ไปแจ้งเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะนัดกันไปแล้วเอาหลักฐานทั้งเบิดไปต้องบอกต้องเปิด หลายคนเทียบใส่เพื่อนบ้านความจริงการเฮ็ดเวียกของเจ้าหน้าที่ก็ไวคือกันทั้งลาวทั้งไทย เจ้าหน้าที่ก่อนเพิ่นจะดำเนินคดีหยังก็ตามมันต้องมีการไปแจ้งให้ข้อมูลชัดเจนละเอียด และโดยเฉพาะแม่นคันมีการรวมตัวกันไปเป็นห้าสิบ หกสิบ ร้อยหนึ่งเพิ่นจะจัดเป็นคดีพิเศษเพิ่นจะตั้งหน่วยงานพิเศษเข้ามาเฉพาะอยู่เพื่อนบ้านเฮาน่ะมีสื่อหลายแล้วก็เจ้ากล้าเปิดกับเจ้ากล้าเว้าผู้เสียหายกล้าออกไปแจ้งความ ถึงว่าสิบ่ได้เงินคืนเบิดหรือได้ส่วนใดส่วนหนึ่งหรือว่าหรือว่าอาจจะบ่ได้เลยแต่เขาเจ้ากลับไปแจ้งเพื่ออย่างเพื่อที่จับผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้ไวที่สุดลาวสื่อก็เล่นข่าวหลาย แต่คนที่เป็นผู้เสียหายบ่ค่อยจะอยากเว้าย้อนหยัง
นี่แหละครับทุกคนอันนี้คือเป็นคำแนะนำ เพราะว่าคนในสปปลาวนี่เสียหายเนี่ยคือชอบเก็บตัวอยู่ในบ้าน บางคนเนี่ยถึงขั้นจะกินยาตายนะ ไม่รู้จะไปแจ้งความที่ไหน เริ่มจากตรงไหน เริ่มจากคำว่าไม่รู้ไง อ่า ถ้าไปแจ้งตำรวจเนี่ยไม่รู้ตำรวจจะให้ความร่วมมือหรือไม่ คือคิดไว้ก่อนแล้วไง เพราะว่าคือในสปปลาวเนี่ยสังคมลาวเป็นสังคมที่ไม่ชอบมีเรื่องนั่นนี่ขึ้นมาแล้วมันทำให้สังคมเนี่ยคือกลัวเขาสมน้ำหน้าหรือยังไงผมผมไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือเขาเปรียบเทียบใส่ประเทศไทย อ่า ผู้ชายคนนี้ เห็นไหมประเทศไทยเขารวมตัวกันผู้เสียหาย อ่า ไปแจ้งความเขากล้าเขาใจถึง อ่า แล้วในสปปลาวนี่สาเหตุที่ไม่กล้าแจ้งความเนี่ยผมจะบอกว่าปัจจัยมันมีหลายอย่าง หนึ่ง ไปแจ้งความตรงไหนก็ไม่ทราบ เริ่มจากตรงไหน สอง เรื่องทนายความเนี่ยก็ไม่มีนะครับคำว่าทนายความไม่มีเนี่ยมันไม่ได้เหมือนที่ประเทศไทยนะครับทุกคน ทนายความในลาวน่ะมี แต่หมายถึงว่าสมมติว่าคุณไปแจ้งความเนี่ย คุณจะไปตัวคนเดียว คุณไม่ได้มีเงินนะครับคำว่าผู้เสียหายในลาวเนี่ย มันไม่ได้มีเงินนะ มันไม่ได้เหมือนประเทศไทยนะ ต่อให้คุณไม่มีเงินสักบาทเดียว คุณไปแจ้งความคุณเสียหาย อย่างน้อยก็มีองค์กรต่างๆเข้ามาช่วยเหลือคุณ ทางด้านทางไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าลาค่าน้ำมูกน้ำมันทุกอย่าง แต่ในสปปลาวมันไม่มีแบบนี้ไงนะครับ แล้วในประเทศไทยนี่คือสื่อผู้เสียหายนะครับ ไปออกสื่อไปออกรายการต่างๆ ก็ได้เงิน ในการในค่าเดินทุงเดินทางทุกอย่าง แต่ในสปปลาวคือไปแจ้งความแบบเงียบๆคือเงียบเลย ไม่ได้มีสื่อไม่ได้มีอะไรสนใจ ผมถามหน่อยนะครับว่าในประเทศลาวเนี่ยผู้เสียหายไม่ใช่น้อยๆนะอ่ากับแม่ทิดนะครับที่นี่แหละครับโปรไฟล์อย่างที่เห็นนี่แหละครับอ่าผู้เสียหายไม่ใช่น้อยๆทำไมไม่รวมตัวกัน ออกมาแจ้งความเลยอ่าแม่ทิดคนนี้คือญาติพี่น้องธุรกิจเขาอยู่ในลาวก็น่าจะมีอ่าต่อให้ตัวเขาไปอยู่ในต่างประเทศ มันก็ต้องมี มันต้องมีคนนี้คือข่าวในสปปลาวแทบจะไม่นำเสนอ หมายถึงว่าผู้เสียหงเสียหายเจ้าหน้าที่ตำรวจในลาวก็ไม่เห็นจะอะไรเลย คือเงียบกันไปเลยนะครับ มันแตกต่างกันนะครับสถานการณ์ในประเทศไทยกับในสปปลาว อือฮึ คุณสังเกตไหมครับ อยู่ในเมืองไทยนะครับ ต่อให้คุณเป็นธรรมดา เป็นคนธรรมดา ไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลัง ไม่ได้เป็นแบ็คให้คุณ เขาสามารถออกมาเรียกร้องความเสียหายผ่านสื่อไง เพราะว่าสื่อในประเทศไทยเขามีหลายสื่อที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนคนในประเทศไทย มันต่างกัน อ่า แต่ในลาวเนี่ยทุกอย่างจะต้องออกเงินเองหมดเลย ตั้งแต่ก้าวขาออกจากบ้าน อ่า ค่าทนายความ ค่าน้ำมูกน้ำมัน ไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งความไปแล้วยังไม่รู้ว่าจะได้อะไร เจ้าหน้าที่จะทำยังไงต่อไปยังไม่รู้เลยนะครับ อ่า ผมยังเคยพูดเลยครับว่าคนที่รวยคนที่มีเงินในสปปลาวเนี่ย ต่อให้ทำผิดนะ ต่อให้ทำผิด ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ถูกจับหรือดำเนินคดี ทั้งๆที่รู้แต่เป็นการพูดปากต่อปากชาวบ้าน ไม่มีใครกล้าเข้าไปตรวจสอบนะครับ เพราะว่าเงินเนี่ยทรงอิทธิพลมากในสปปลาว เงินนี่มันอยู่เหนือกฎหมาย ไม่มีใครกล้านะครับ อย่างเช่นอย่างที่เห็นเห็นนี่แหละครับ เผลอๆนี่มีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องด้วย เผลอๆโปรไฟล์แม่ทิดขนาดนี้ เขาเรียกตัวเองว่าแม่ทิด อ่า ฝั่งไทยก็แม่ตั๊ก มีแต่แม่ครับช่วงนี้ มีแต่แม่ มีแต่บอส มีแต่แม่นะครับ ไม่มีใครเป็นลูกน้องเลยนะช่วงนี้ อ่า ไม่มีใครเรียกตัวเองเป็นขี้ข้า เออ ทีนี้คือการขายของออนไลน์เนี่ย อ่า อย่างเช่น อ่า แม่ทิดคนนี้ อ่า หน้าตาก็คล้ายๆเหมือนกับฝั่งไทยนะครับ อ่า ที่กำลังถูกจับนะฮะ แล้วก็มีการแต่งตัวเหมือนจะไม่ใช่น้องคนมอม้าเนาะนะครับ สังเกตแม่หน้า คือเขาจะเอาคนหน้าตาดีๆ โปรไฟล์ดีๆ มีความน่าเชื่อถือเนี่ย ไปโปรโมทสินค้าเป็นตัวแทน เพราะคนเรามันเชื่อในความสวยความงาม เชื่อในความสำเร็จ คนที่ขายออนไลน์ต้องโปรไฟล์ดีนะ อ่า โปรไฟล์ดี หน้าตาดี อ่า คนเห็นก็อยากซื้อ อ่า ซื้อแล้วคิดว่าอยากสง ซื้อแล้วคิดว่าคงจะเป็นเหมือนเขา จะประสบผลสำเร็จ จะสวยเหมือนเขา แล้วไม่รู้ว่าเขาไปศัลยกรรมเนี่ยเขาหมดกี่ล้านบาทแล้วนะครับ แค่ซื้อสบู่ของเขาที่ไม่มีคุณภาพ แป้ง แปรงสีฟันที่ไม่มีคุณภาพ คิดว่าใช้แล้วจะหน้าตาเหมือนเขาเป๊ะทุกอย่างหรือเปล่า แล้วเขาแล้วบินไปเกาหลีนะครับ อืม ถ้าไปหาหมอน่ะสวยนะครับ ถ้าไปใช้สบู่ที่ไม่มีอย.ไม่มีคุณภาพ แปรงสีฟัน แล้วทุกอย่างมันจะขาวมันจะดีขึ้นหมดเนี่ย คงเป็นไปได้ยากนะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าเอาคน อ่า ที่มีชื่อเสียง อินฟลูเอนเซอร์ คนดัง มาโปรโมทนะครับ อ่าในที่สุดก็โดนกันหมดเลยในสปป.ลาว จนถึงขณะนี้นะครับในประเทศไทยนี่ถูกจับกันดาราแทบจะไม่มีแล้วนะอยู่เมืองไทยตอนนี้ ดารายิ่งซักทอดเข้าไปนะครับตอนนี้จะเอานักตะกร้อไปเป็นดาราแล้วนะอยู่เมืองไทยเอานักบอลไปเป็นดาราแล้วนะ เพราะว่าดาราตอนนี้นี่คือ โดนเรียกกันเป็นเป็นยวงๆเลยนะครับทุกคนเออ ทำเหมือนเมืองไทยครับทำเหมือนเมืองไทยเลยออกมาพูดกันเลย ออกมาเปิดทำให้เป็นตัวอย่างต่อสังคมนะครับไม่ใช่เงียบเสียหายก็เงียบขายที่ขายนานะครับอ่าหมดไปแล้วหมดไปแล้ว ไม่อยากเป็นข่าวอาย เออถ้าทำไปแล้วมันก็มันก็คนลาวมักใช้คำนี้นะถ้าไปแจ้งความปุ๊บ มันก็ไม่ได้เงินคืน แต่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมไง เข้าใจไหมเข้าใจว่าไปแจ้งความแล้วก็ไม่ได้เงินคืนแล้วจะทำไปทำไมอ่ะจะไปเรียกร้องทำไม อ่าคนลาวมักจะชอบพูดแบบนี้เสียหายแล้วคราวหน้าก็ไม่ต้องไปอะไรกับเขา โอเคต่างคนต่างอยู่ เป็นบทเรียนแต่ไม่ไปแจ้งความ นี่แหละคือนิสัยคนลาวนะฮะ โอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้อง ขอบคุณครับสบายดี